เอาเลยครับผมสวัสดีครับเพื่อนๆที่น่ารักจากทางบ้านทุกๆคนเลยครับภายในวันนี้ครับผมจะมาสอนครับหรือมาแชร์เทคนิคครับการยิงสไตล์นะครับผมตัวละคร Rin ดีๆให้กับเพื่อนๆกันนะครับผมซึ่งนะครับที่ผมจะสอนภายในวันนี้เนี่ยต้องขอบอกว่าเป็นการยิงที่ผมคิดว่าดึงประสิทธิภาพนะครับออกมาได้ดีมากที่สุดผมจะไม่มาสอนแบบยิงไก่กาอาราเบ้แบบเนี้ยอะยิงอย่างเงี้ยแบบปุ๊บผมบอกเลยครับว่ายิงยังไงก็เข้านะครับถ้ายิงระยะนี้อาจจะดึงประสิทธิภาพออกมาได้ไม่เต็มที่หนมส่วนตัวถ้าระยะเมื่อกี้ผมแทบจะไม่ใช้ skill เลยนะปกตินะครับผมผมจะ flick shot เอาก็เข้าแล้วนะครับผมกรณีที่ผมจะใช้ skill เนี่ยเป็นกรณีที่รู้สึกว่าเฮ้ยมันแบบเกินความสามารถของการยิงธรรมดาหนมเราถึงจะเริ่มใช้ skill หนมแต่ถ้าใครอยากจะเอ่อสแปมยิงก็ไม่ว่ากันหนมจะเออะ skill เออะ skill ยิงก็ได้นะครับผมเนี่ยอย่างเช่นอะถ้าผมไม่ได้แบบใช้ skill นะไหนๆก็พูดพร่ำไปหนมเนี่ยกรณีอย่างเงี้ยโดดไปครับปุ๊บ อย่างนี้ก็เข้าแล้วนะครับผมแทบไม่ต้องใช้ skill เลยหนมแต่ทีนี้หนมผมจะมาสอนเพื่อนๆเนี่ยยิง skill Rin ให้ได้ในระดับกลางอ่าเดี๋ยวเราเอ่อทำความเข้าใจก่อนนะครับถ้าเกิดยิงได้นะครับในกรณีครึ่งสนามเนี่ยเพื่อนๆดูนะถ้ายิงได้ครึ่งสนามแบบนี้ผมจะเรียกว่าระยะไกลแต่ถ้าครึ่งของครึ่งสนามแบบนี้เนี่ยครึ่งของครึ่งสนามแบบนี้ผมจะเรียกระยะกลางอ่าแต่ถ้าระยะนี้นะครับหน้าเขตโทษแบบเนี้ยผมจะเรียกว่าระยะใกล้เนี่ยใกล้เขตโทษอย่างเงี้ยเรียกระยะใกล้แล้วนะทีนี้นะผมการยิงให้ดึงประสิทธิภาพของ Rin ได้แบบเต็มที่อ่ะเดี๋ยวผมทำให้ดูก่อนค่อยบรรยายหนุ่มอ่าสูงสุดที่ผมทำได้นะก็คือกลางสนามแบบนี้ครับอันนี้คือมุมมุมแบบมุมยิงเพื่อหวังผลเลยนะนี่มุมยิงเพื่อหวังผลนะครับอ่าทำเร็วๆทำเร็วๆเดี๋ยวจะหาว่าเล็งแบบอันนี้ไปเดี๋ยวต้องมาแบบเร็วๆเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเอาดูเส้นก่อนดูเส้นก่อนมาจากกลางอย่างนี้ครับปึ๊บมาเร็วๆครับ งัดครับยิงครับปึ๊บเข้าเห็นไหม เข้าอืม อ่ะ อันนี้คือจะมาสอนนะครับว่าทำยังไงนะครับผมอันนี้คือระยะที่ผมจะสอนนะครับผมใครที่สามารถยิงในระยะแบบนี้ได้แล้ว อาจจะไม่ต้องดูคลิปนี้ก็ได้ <laughs> เฮ้ยดูต้องดูดูดูพูดไปงั้นแหละพูดไปงั้นแหละแม่ดูดูดูอ่ะเทคนิคนะครับ ฟังนะครับว่าทำยังไงระยะเมื่อกี้นี้นะครับมันมีสูตรอยู่นะครับก่อนอื่นให้มาที่อย่างที่ผมบอกนะล็อกหนึ่งอันนี้คือผมจะเรียกว่าเป็นล็อกที่หนึ่งนะอ่าเรียกเป็นล็อกเป็นล็อกไปมาล็อกสอง ล็อกสามนะครับอันนี้คือระยะยิงเพื่อหวังผลนะผมเทคนิคง่ายๆครับให้ดูที่หลอด flow ของเราครับ หลอด flow ให้ปลายนะครับปลายหลอด flow ของเพื่อนๆเนี่ยเห็นไหมอ่าเดี๋ยวเดี๋ยวผมจะทำลูกศรครับลูกศรชี้ไว้นะครับในวิดีโอนะให้ปลายตรงนี้เนี่ยอยู่บนโกแล้วไออยู่ระหว่างโกนะอ่ะให้ขึ้นมานี่ อย่างเงี้ยอ่ะเห็นไหมมันจะอยู่ระหว่างแบบนี้พอดีเดี๋ยวผมจะขีดเส้นไว้นะครับผมแล้วก็ยิงครับ ปึ๊บ เข้าครับ แบบนี้เลยอ่าอันนี้คือมุมที่หนึ่งนะครับผมจะสอนประมาณกี่มุมวะ สามสี่มุมนะครับได้อยู่ สามสี่มุมได้อยู่อืมซ้ายขวาก็ทำเหมือนกันนะครับผม อ้าวหมดเวลาต่อทดเวลาบาดเจ็บก่อนสำหรับมุมยิงต่อมานะครับผมจะขยับเข้ามาครับเราเราจะไม่ได้ออกไปไกลขนาดนั้นแล้วนะผมตำแหน่งในการยืนครับเราจะยืนประมาณนี้นะครับผมให้เพื่อนๆเนี่ยตรงกับเส้นของ อะไรนะเส้นคล้ายๆเขตโทษนะผมอ่ะเป็นประมาณนี้เดี๋ยวผมจะขึ้นเส้นขีดไว้นะผมและทีนี้ครับการหันมุมกล้องนะครับ เพื่อนๆจะซูมเท่าไหร่ก็ได้นะผมคิดว่าเออให้ดูที่หลอด flow เป็นหลักนะครับ อ่าหลอด flow ของเพื่อนๆเนี่ยให้ปลายของเนี้ยมันอยู่ล่างโกนะครับเป็นแบบนี้นะเห็นไหมอ่าแล้วก็ยิงครับ ปึ๊บนะครับ อย่างนี้นะครับแน่นอนอ่าเข้าใจนะน่าจะเข้าใจนะถ้าเกิดดูที่หลอดนะครับต้องดูเอ่อสำคัญคือต้องดูหลอด flow ให้ขนานนะครับกับโกอย่างนี้ยิงยังไงก็เข้านะครับผมอืมจะอีกมุมนึงก็ได้นะอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวผมทำให้ดูก็ได้นะครับผมมันเหมือนกันเลยเพื่อนๆแค่เพื่อนๆ flip ภาพอะเข้าใจไหมคือมองภาพให้มันกลับกันอะเนี่ยอ่ะยืนอย่างเงี้ย นะครับแล้วก็ อย่างที่ผมบอกไปนะครับให้เป็นขนานแบบนี้นะเดี๋ยว skill cooldown แป๊บนะครับตรงเส้นนะตัวเองตรงเส้นแล้วนะ ให้หลอดนะครับ flow อยู่ใต้นี้ครับยิง ป้างครับแค่นี้ ง่ายๆนะครับผมอืม player อาจจะรับได้แต่ก็ต้อง player ที่โหดมากนะครับอืมแต่ bot ยิงยังไงก็เข้าครับถ้าเกิดใช้สูตรนี้นะครับผมตามนี้ตามนี้นะครับผมในส่วนต่อมาครับเป็นอีกมุมยิงหนึ่งที่ผมไม่ค่อยแนะนำเท่าไหร่นะผมเวลาใช้จริงก็อาจจะลำบากสักนิดนึงนะอ่ะก็คือมุมยิงประมาณตรงนี้ครับให้เพื่อนๆเนี่ยไปอยู่ที่ตรงนี้และยิงนะผมซึ่งถามว่าทำไมไม่ค่อยแนะนำเพราะผมรู้สึกว่าอันนี้คือกรณีแบบว่าถ้าไม่ฉุกเฉินจริงๆผมจะไม่ยิงตรงนี้นะถ้าไม่ฉุกเฉินจริงๆนะครับผมถามว่าทำไมถึงไม่ยิงตรงนี้เพราะว่ากรณีที่เพื่อนๆเนี่ยอยู่ตรงนี้ใช่ไหมและถูกแย่งบอลได้การที่เพื่อนๆเนี่ยจะวิ่งไปเติมตรงกลางอ่ะมันใช้เวลานานนะครับผมผมก็เลยไม่ค่อยแบบวิ่งจากจุดนี้ไปเพื่อเติมหนปกติเวลาผมจะทำประตูเนี่ยผมจะอยู่แค่ประมาณนี้ครับเนี่ยอยู่หน้าเขตโทษเนี่ยหรือเส้นเนี้ยเป็นหลักนะครับเนี่ยหรือเส้นนี้เป็นหลักจะไม่พยายามเข้าไปอยู่มุมนี้นะผมเพราะว่าเวลาวิ่งเข้ามาเติมทีมมันเติมยากแต่ถ้าใครอยากยิงในมุมนี้ก็จะสอนให้นะผมเทคนิคง่ายๆครับ ให้แขนของเพื่อนๆเนี่ยขนานกับเส้นนี้ครับเนี่ย ให้แขนขนานนะอ่ะมุมประมาณนี้แขนขนานครับและขอบสนามครึ่งหนึ่งของขาเพื่อนๆเห็นไหมเห็นขอบสนามฝั่งนั้นไหมเดี๋ยวให้ได้อยู่ครึ่งหนึ่งของขาเรานะครับจากนั้นก็ยิงครับ ป้าง นะครับก็จะเข้าแบบนี้นะผมแต่ไม่ได้การันตี ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะผมรู้สึกว่ามุมเนี้ยผมก็ไม่ค่อยถนัดเหมือนกันก็จะมีบางครั้งที่ยิงเข้าบ้างและยิงไม่เข้าบ้างอยู่เหมือนกันนะผมแต่จริงๆมุมเมื่อกี้เนี่ย ผม flick shot เอาก็ได้นะผมปกติผมจะเอ่อติดนะครับติดการยิงแบบว่าไม่ใช้ skill มากเพราะผมไม่ค่อยชอบใช้ skill ในการยิงเท่าไหร่ถ้าไม่จำเป็นจริงๆนะนะครับผมเนี่ยปกติผม flick shot เอาก็ได้นะผมเนี่ยถ้าเกิดเป็นประมาณนี้นะ แต่แต่แต่ก็ต้องเข้ามานิดนึงว่ะนะผมแล้วก็กระโดด flick นะครับเนี่ยปกติผม flick shot เอาก็ได้นะครับผมถ้าไม่ฉุกเฉินจริงๆผมจะไม่ใช้ skill นะผมเพราะผมรู้สึกว่ามันเป็นการสิ้นเปลืองเกินไปนะผมเอะอะใช้ skill นะครับเอะอะใช้ skill ตามนั้นนะครับผมอืมแต่ สิ่งที่สำคัญครับจะใช้ skill หรือไม่ใช้ skill ผมมองว่าแค่ชนะก็พอแล้วครับใช่แค่ชนะก็พอแล้วอืมสำหรับเทคนิคต่อมาครับเราจะมาสอนยิงครับในระยะใกล้กันบ้างนะครับผมซึ่งผมรู้สึกว่าเฮ้ยการยิงระยะใกล้แบบนี้เนี่ยค่อนข้างมีประสิทธิภาพนะครับผมเลยจะมาสอนให้กับเพื่อนๆกันนะครับผมแต่ต้องขอบอกไว้ก่อนเลยครับว่าเอ่อปัจจัยหลักนะครับผมหรือหัวใจหลักในการยิงท่านี้เนี่ยคือค่า ping ครับถ้าเกิดค่า ping ของเพื่อนๆเนี่ยอยู่ในระดับแบบว่าสองร้อย up นะครับอาจจะเล่นยากนะครับผมหรือไม่แนะนำให้ควรทำท่านี้หรือท่าต่อไปนี้อย่างยิ่งเลยอ่ะวิธีการทำงานของมันทำยังไงครับเดี๋ยวให้เพื่อนๆดูก่อนนะครับดูผลลัพธ์ก่อนแล้วผมจะค่อยอธิบายนะครับผม ครับประมาณนี้นะครับผม หลักการทำงานของมันนะครับ ก็คือเราจะกระโดดโยกหลอกครับและค่อยยิงนะครับผมอ่ะเอาละครับ skill cooldown ใกล้จะเสร็จแล้วครับจับตาจับตูดดูดีๆนะครับเพื่อนๆเราจะทำท่านะครับกระโดดโยกนะครับเอาประมาณนี้ก็ได้เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวใกล้ไปใกล้ไปเดี๋ยวจะหาว่ามันแบบนี้เกินไปว่ะ กระโดดโยกซี่ ป้างอย่างนี้นะครับผมอ่าเป็นการยกหลอกยกหลอกนะผมทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยเอ่อทั้งนี้ทั้งนั้นนะผมเทคนิคที่ผมได้สอนไป blah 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 นะผมไม่ว่าจะเป็นท่าไหนก็ตามนะผมแรกๆที่เพื่อนๆเนี่ยฝึกใช้นะผมฝึกทำเนี่ยอาจจะต้องใช้การกะสักนิดนึงนะผมอย่างที่ผมบอกไปว่าหลอดโฟอาจจะต้องเอ่อเท่านั้นเท่านี้หนมใกล้โกอะไรอย่างนั้นอย่างนี้นะครับผมซึ่งแรกๆเนี่ยมันอาจจะต้องใช้การกะแต่พอเพื่อนๆเนี่ยเล่นไปในระดับหนึ่งครับเพื่อนๆเนี่ยจะมีสิ่งที่เรียกว่า muscle memory ครับหรือการจดจำทางกล้ามเนื้อนะครับผมคือเราเนี่ยจะเกิดความเคยชินผมแรกๆอาจจะกะหลังๆอาจจะแค่แบบว่าร่างกายอาจจะไปเองแบบว่าอุ้ยหันข้อมือประมาณนี้แหงนกล้องขึ้นประมาณนี้แล้วก็ยิงได้เลยนะครับผมอืมนะครับการจดจำทางกล้ามเนื้อเนี่ยมันจะเริ่มมาเองหลังจากที่เพื่อนๆเนี่ยทำบ่อยๆและทำจนชินนะครับ